หิวข้าวค่ะ ก็ไปกินข้าวสิคะ จะให้นั่งรอลูกค้าเหรอคะ เออ กูออกก็ได้วะ ขอให้บริษัทมึงอะชิบหาย
คุณนี่ใช่จุดแรกของใช่ไหมฮะ
ตรงนี้แหละค่ะ
อ่ะนี่ครับ คุณ นี่มันไม่ใช่ของที่ผมต้องได้เลยครับ
คุณลูกค้าคะ เอาอะไรก็เอาไปเถอะค่ะ ไม่มีสิทธิ์เลือก ขอบคุณค่ะ
อ๋อคุณคือเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรล่ะคะ
คุณไปไหนมาคะเนี่ย ปกติน่าจะมีเจ้าหน้าที่สำรองไว้หน่อยนะคะ เผื่อลูกค้ามาหาแล้วจะได้สะดวกต่อลูกค้าค่ะ
หิวข้าวค่ะ ก็ไปกินข้าวสิคะ จะให้นั่งรอลูกค้าเหรอคะ
อ้าวทำไมคุณพูดแบบนี้กับลูกค้าล่ะคะ
แล้วคุณลูกค้าเนี่ย มีธุระอะไรเหรอคะที่มาติดต่ออะค่ะ
ตอนแรกก็มีธุระหรอกค่ะ แต่ตอนนี้คงไม่แล้วแหละ ฉันอาจจะไป complain บริการแย่มากเลยนะคะเนี่ย คุณชื่ออะไรคะเนี่ย ดูป้ายชื่อหน่อยสิ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ ลูกค้าปัญหาเยอะเรื่องมากอย่างเงี้ยขอไปจ้ะ วันวันหนึ่งเนี่ยฉันต้องคุยกับลูกค้ากี่คน บริษัทไม่ได้จ้างฉันมาดูแลคุณคนเดียวนะคะ
แย่จริงๆค่ะไม่ไหวเลย
เชิญ เอะอะไรก็คอมเพลน
คุณคะห้องน้ำไปทางไหนเหรอคะ
นี่ค่ะป้าย หัดอ่านก่อนนะคะ แล้วค่อยถาม เอ๊ะหรือว่าอ่านหนังสือไม่ออกเหรอคะ
เอ้าคุณก็ฉันไม่รู้นี่คะคุณเป็นพนักงานบริการได้ไงคะเนี่ย สงสารบริษัทจังเลยนะคะมีพนักงานแบบนี้
ฉันสิคะ ต้องสงสารตัวเอง ที่มาเจอลูกค้าแบบนี้ เอะอะอะไรเนี่ยก็คอมพง complain ตลอดเลย ช้านิดช้าหน่อย ไปขี้ไปเยี่ยวมาไม่ทันเนี่ย complain ตลอด เป็นห่าอะไรกันคะ หรือว่าเกิดมาเป็นลูกอีขี้ฟ้องเหรอคะโอ้ย
ฉันว่าอีกไม่นานบริษัทเจ๊งแน่เลยค่ะ
คงจะเจ๊งหรอกเซ โอ้ยนึกว่าจะแน่อีลูกค้า ต้องเจอแบบกูนี่แหละสมน้ำหน้าเฮ้ย จะไปไหน
พอดีเพื่อนชวนไปเที่ยววันเกิดอะ
จะไปไหนก็ไปเลยจะไปตายไหนก็ไป
คุณคะไปเสร็จนี้แลกของรางวัลได้จากตรงไหนบ้างอะคะอ๋อแล้วก็ที่จอดรถอะค่ะแต้มจากตรงไหนล่ะคะ
คุณเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม คุณมีตาไหมทำไมไม่แหกตาดูป้ายมันก็เขียนอยู่เนี่ยว่าจุดรับแลกของรางวัลเนี่ย อะไรนักหนาวะวันนี้อารมณ์ไม่ดีนะอย่ามาหาเรื่องฉันนะ
เอองั้นก็แค่นี้นะถ้าจะไม่คุยอ่ะ
เออมึงอยากวางมึงก็วางไปเลยแค่นี้แหละมึงไม่ต้องโทรอีก
คุณทำงานแบบนี้ได้ไงคะเนี่ย
ทำไมวะทำแบบนี้แล้วเป็นเหี้ยอะไรวะ
คุณคะคุณเป็นพนักงานบริการ บริษัทเสียหายนะคะถ้ามีพนักงานแบบคุณเนี่ย แถมเวลางานคุณยังคุยโทรศัพท์อีก แบบนี้ไม่ไหวเลยนะคะ
ขอโทษนะครับ ห้อง เอช อาร์ ไปทางไหนครับ
นี่ก็อีกคน ทำไมไม่ไปถามรปภบ้างวะมาถามแต่ฉันทำไมวะ
มันคือหน้าที่คุณนะครับ ให้ผมไปถามรปภ ก็ให้รปภมาทำหน้าที่แทนคุณสิครับ
งั้นก็ไปจ้างรปภมาสิรปภโง่ๆแบบนั้นอ่ะจะทำอะไรเป็น
คุณนี่ ไม่มีสมบัติของการทำงานบริการเลยนะครับ
ฉันก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะวันๆเนี่ยต้องเจอลูกค้าแบบไหนบ้างคุณรู้ไหม โห ช้านี้ช้าหน่อยเนี่ยก็ไม่ได้ complain ตลอดเอะอะอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เลยทำอะไรก็ผิดไปหมดเวลาจะแดกข้าวยังไม่มีเลย คุณลองมาเป็นฉันไหมคุณจะได้รู้ว่างานบริการมันเป็นยังไง พวกคุณเนี่ยพวกคุณพวกคุณเนี่ยไม่เคยทำงานบริการอะไม่รู้หรอกว่ามันกดดันแค่ไหน ฉันเหนื่อยและฉันก็เบื่อเว้ย
ถ้ามันแย่ขนาดนั้นนะทำไมคุณไม่ลาออกล่ะครับ จะทนมันไปทำไมล่ะครับ
ถ้าออกแล้วจะเอาอะไรแดกคิดไหม
ถ้าเจ้าของบริษัทอ่ะ เขามาได้ยินแบบเนี้ยแล้วเขารู้ว่าลูกน้องเขาทำตัวแบบเนี้ย เขาคงเสียดายเงินจ้างคุณเนอะ คุณลาออกเถอะครับ
แล้วมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ฉันออก เป็นเจ้าของบริษัทหรอ
ใช่ ผมเป็นเจ้าของที่นี่ ผมขอไล่พนักงานที่ไม่มีใจรักด้านการบริการอย่างคุณออก ที่ผ่านมาผมนึกว่าคุณจะดูแลลูกค้าผมเป็นอย่างดีแต่มีลูกค้า complain มาเยอะผมอยากให้คุณน่ะ ลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ดูนะสิ่งที่เขาพูดถึงคุณน่ะ มันทำให้บริษัทดูแย่ ภาพลักษณ์เราดูเสียหาย
เออ ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะขอโอกาสหน่อยได้ไหมคะ
ผมจะไม่พูดอะไรเยอะแยะ ผมรู้แค่เพียงว่า ถ้าคุณยังทำงานกับบริษัทผมอยู่อ่ะ ก็คงไม่มีใครอยากจะเข้ามาใช้บริการกับบริษัทผม ทุกคนน่ะเขาตั้งใจทำงาน ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกับบริษัท แต่คุณน่ะกลับทำลายอีกอย่างคุณไม่เหมาะสมกับงานนี้เลยคุณมันแยกแยะไม่ออก เวลาไหนทำงาน เวลาไหนเล่นเล่นโทรศัพท์คุยโทรศัพท์กินขนม มันเกินไป ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ สิ่งสำคัญของงานบริการอ่ะ คือ service mind ซึ่งคุณมันไม่มี
ฉันขอโอกาสหน่อยได้ไหมคะ
ผมให้เวลาคุณมามากพอแล้ว
เออกูออกก็ได้วะ ขอให้บริษัทมึงอะชิบหาย